ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการบ้านแสนรักนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมพบกับรายการบ้านแสนรักครั้งไรก็ตามเนี่ยจะพบกับเรื่องของสวยๆงามๆนะฮะเป็นเรื่องที่ดูแล้ว มีแต่ความสุขนะฮะเพราะเป็นเรื่องสวยงามทั้งนั้นเลยเรื่องการตกแต่งนะฮะแล้วก็เรื่องการก่อสร้างด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญอยู่สองท่านนะครับสำหรับท่านแรกนั้นเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันแหละครับอาจารย์สิงห์ชัยทุ่งทองแหละครับนะฮะส่วนท่านที่สองนั้นก็เป็นครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันแหละครับเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะฮะอาจารย์ไพศาลตั้งเข้านิดแหละครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปสวัสดีท่านก่อนนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ อาจารย์วันนี้ผม <coughs> ตั้งเป็นหัวข้อไว้สำหรับที่จะสนทนากันนะฮะเป็นหัวข้อที่เป็นภาษาอังกฤษสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ European Thai Style ฟังแล้วชักทำแม่งทำแม่ง European นั้นยัง Thai Style อีกนะนะครับเอ่ออันนี้เนี่ย ตัวนี้นะ วิทยาที่เรานำจะนำเสนอคุณผู้ชมนั้นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยเป็นการออกแบบของเอ่อคุณอัธยุทธหรืออาจารย์อัธยุทธพีรวินิตนะฮะจากบริษัท เอ ไอ เอ ดับเบิลยู เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วไปชมวิทยาสวยๆเลยนะฮะล็อบบี้ของเอ่อลีว่าเซอร์ยานะฮะซึ่งเป็นโรงแรมอยู่ในกรุงเทพนี่เองอยู่ที่ท่าพระอาทิตย์นะฮะเชิญเลยครับ
ครับก็ถ้าเริ่มต้นตั้งแต่บรรยากาศเข้ามาที่โรงแรมของเรานะครับก็จะเห็นว่าเราจะเปิดข้างหน้าเนี่ยกว้างแล้วก็จะมีต้นไม้มีดอกไม้นะครับเพื่อที่จะต้อนรับแขกของเรานะครับเข้ามาแล้วจะรู้สึกร่มรื่นนะครับจะมีต้นโพ ใหญ่มากเลยอยู่ข้างหน้านะครับซึ่งก็มีเป็นต้นเก่าแก่ที่ที่อยู่กับเรามานานนะครับ แขกที่จะเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับเข้ามาอยู่ในบ้านของเรานะครับจะรู้สึกร่มรื่นเข้ามาที่ล็อบบี้ของเราเนี่ยก็จะเป็นประตูกว้างเปิด ให้รับลมแล้วก็ให้เห็นวิวแม่น้ำเลยตั้งแต่เดินเข้ามานะครับ ถ้าเป็นช่วงที่อากาศไม่ร้อนมากเราก็จะเปิดประตูเอาไว้นะครับไม่ไม่ได้เปิดแอร์นะครับเพื่อที่จะให้รู้สึกบรรยากาศของแม่น้ำตั้งแต่เดินเข้ามานะครับก็มีบริการต้อนรับแขก ที่จะเข้ามาเช็คอินกับเรานะครับ
คุณผู้ชมครับ ชมวิทยาของโรงแรมลีว่าเซย่าที่ถนนพระอาทิตย์ โอเค ไม่เสียเวลาผมว่าเดี๋ยวไปฟังข้อคิดของแขกรับเชิญเลยดีกว่านะ ผมขอไปที่อาจารย์สิงห์ชัยก่อนแล้วกันเชิญเลยครับ
ครับงานดีไซน์ที่ ไม่คิดแบบเดิมๆเนี่ยนะครับยากพอสมควรเลยนะที่จะให้ owner เห็นเหมือนเราเนี่ยนะครับ
ฮะ อ่ะใช่ยอมรับ อืมอืม
คืองานชิ้นนี้เนี่ยผมอยากผมชื่นชมนะอาจารย์แล้วก็ผมผมบอกว่าดีไซเนอร์มันต้องมีอย่างนี้ต้องกล้าแต่อย่างอาจารย์ที่ดีไซน์กว่าเขาจะวันนี้เขาคงมีชื่อเสียงแล้ว
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะว่า งานแบบนี้เนี่ยใครจะไปคิดนะครับว่าทำโรงแรม
ฮะ ฮะ
แล้วจะออกธีมมาแบบนี้นะครับเพราะว่าบางทีอธิบายเนี่ยลูกค้าก็จะไม่เข้าใจ
ฮะครับ ครับ
แต่พองานออกมาแล้วนี่มันเป็นการคิดที่กล้ามาก
ครับ
นะครับแต่ความกล้านั้นอยู่บนพื้นฐานของความรู้
ครับ
นะครับซึ่งผมเห็นแล้วเนี่ยแม้แต่ facade ด้านหน้าทั้งหมดของโรงแรมเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เป็น ยุคของ colonial นะครับเพราะเราเนี่ยเอามาพอใช้เมืองไทยก็ให้เข้ากับ
ฮะฮะ
tropical
อาใช่ใช่
สังเกตไหมครับผนังเนี่ยถ้ายุโรปมันก็จะเป็นผนังตันเลยแต่บ้านเราก็จะมีเกล็ด
ครับ อื มฮึ ครับ ใช่ครับ
ใช้ character ตัวนั้นมาเป็น facade ด้านหน้าทั้งหมดเห็นไหมครับมีเกล็ดเพราะว่าอดีตเนี่ยเราไม่มีแอร์มันต้องมีเกล็ดนะต้องกันฝนได้
อาใช่ๆๆครับ อืม ครับ
ให้อากาศระบายได้นั่นมันคือความเป็น
ครับ
tropical หรือไทย
ครับ
tropical ของเราเพราะงั้นเขาใช้
อื มๆๆครับ
character ตัวนี้มาติด นะครับแล้วก็รอยฉลุ colonial เนี่ยนะครับทุกอย่างมันจะเป็นฉลุมันจะไม่ใช่หนาปึกใหญ่ไม่ใช่
ครับ อืมๆครับๆครับ
นะครับแม้แต่เสาก็ยังมี detail มี ornament มากมาย
อาใช่ๆๆ
ครับงานนี้ผมผมผมชอบนะผมย้ำเลย
ครับๆๆ
ว่าเราคิดในสิ่งที่มีอยู่เดิม
ครับ
นำมาใช้ให้มันน่าสนใจ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีไซเนอร์ทุกคนใฝ่หา
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ทำสิ่งเดิมให้มันมีคุณค่าไม่ใช่ไปก๊อปเข้ามาทั้งหมดอะไรก็ไม่รู้
ถูกต้อง อะฮะคร
นะครับอันนี้ผมัชื่นชมครับ
บๆๆครับ ต่อไปขออาจารย์ไพศาล
ก็เป็นเป็นเรื่อง create ของดีไซเนอร์นะครับอันนี้คือคือดีไซเนอร์ทุกคนก็ใฝ่ฝันไว้อย่างเงี้ยนะครับว่าอยากจะทำงานชิ้นนี้แต่เนื่องจากว่าการทำงานของเราเนี่ยต้องมีองค์ประกอบมีปัจจัยหลาย
ครับๆครับ
ๆ อย่าง ทั้งเจ้าของทั้งเรื่องเงินเรื่องงบประมาณต่างๆพวกนี้นะครับ
อาถูกต้องเลยครับ อือฮึๆ
สไตล์อย่างที่หัวข้อที่เราคุยกันไป
ครับ
นะเรื่องของขนมปังขิง
ครับ
นะฮะลายขนมปังขิงเนี่ยดูง่ายๆมีการฉลุฉลุแล้วนำลวดลายเหล่านี้ไปประดับ
อืม ครับ
ส่วนต่างๆของอาคาร
อือฮึ
นั้นดีไซเนอร์ก็พลิกแพลงแค่ฟอร์ม
ครับใช่
เอาฟอร์มมันมาใช้พลิกไปพลิกมาจัดองค์ประกอบขึ้นมาใหม่
อาใช่
นะแล้วทำเป็น pattern ขึ้นมาเอาไปสวมเข้าไปในงานตกแต่งภายใน
อืม ครับ
แต่ละส่วนแต่ละส่วนที่เราต้องการดีไซน์
ครับ
โดยที่เน้นเปอร์เซ็นต์เราสังเกตจะเห็นว่า ดีไซเนอร์ไม่ได้ทำทุกส่วน
ครับ
เหมือนงานบาร็อก
อืม อืมอืม
นะบาร็อกนี่ ทุกอย่างไม่มีพื้นที่ว่างเลยแต่นี่ดีไซเนอร์ก็จะเว้นวรรคนิดหนึ่งให้เกิดความงาม
ถูกต้อง อืมอืม อือฮึ
นะฮะ ก็จะใช้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลวดลายต่างๆนี่ทำให้ไม่เลอะเทอะ
ครับ ครับ
แล้วคุมด้วยโทนสีเข้าไปสีหนึ่งคลุมบรรยากาศทั้งหมดขึ้นมาทำให้งานเนี่ยเรียบเกลี้ยงมากขึ้น
อาใช่ๆอืมอืม
แล้วสามารถใส่ลายเข้าไปได้อีก
อา ครับ
หาเท่าที่ต้องการได้โดยคุมด้วยสีตัวนี้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วถ้าต้องการให้มันสนใจมากขึ้นให้มัน plain เข้าไปเนี่ยเขาก็จะเลือกสีสดเนี่ยเข้าไปประกอบ
ๆ อา ถูกต้องครับ
ทำให้มันโดดเด่นออกมานะครับ
อืม ๆ ใช่ๆ
งั้นตัวนี้ถ้าเราทำไปเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวนี้เหมือนที่ในหลวงท่านตรัสไว้นะครับว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในเมืองไทยและอยู่ไประยะหนึ่งสุดท้ายก็เป็นไทยนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรา เราจะนำมันกลับมาใช้เนี่ยเราอาจจะพูดว่านี่คือไทยประยุกต์ส่วนหนึ่งได้เป็นของไทยนี่แหละครับไม่แปลกเลยนะครับ
อืมใช่ๆ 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 พูดง่ายเลยว่า หลุดมาถึงเมืองไทยก็เป็นของไทยแหละครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับ ครับ เดี๋ยวเราไปพบกับช่วง วี ที อาร์ นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับ ยังอยู่ในลีว่าเซย่านะฮะ เป็น Bubble and Rum Restaurant นะฮะ ทีนี้เป็นเรื่องของอาหารการกินแล้วครับนะฮะ ดูซิว่าสวยแค่ไหนครับ เชิญเลยครับ
ซื้อปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ วันนี้รับของสมนาคุณพิเศษ สอง ต่อ ต่อที่ หนึ่ง เมื่อซื้อปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ชนิดใดก็ได้ หรือน้ำส้มควันไม้ขนาด หนึ่ง ลิตร ครบ สอง ถุงรับฟรี น้ำแร่ ที พี ไอ หกร้อย มิลลิลิตร หนึ่ง ขวด หรือซื้อปุ๋ย ที พี ไอ ขนาด ห้า ลิตร หนึ่ง ถุง รับฟรีน้ำแร่ ที พี ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง ขวด หรือซื้อปุ๋ย ที พี ไอ ขนาด ยี่สิบ ลิตร หนึ่ง ถัง รับฟรีน้ำแร่ ที พี ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตร แปด ขวด ต่อที่ สอง สะสมยอดซื้อครบ หนึ่งร้อย ลิตร แลกรับฟรีชุดถังพ่นปุ๋ย หนึ่ง ชุด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น สอบถามรายละเอียด โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 ด่วนของมีจำนวนจำกัด
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
ไฮฟอร์สดีเซลแปดร้อยครับ เอาก็จิ
อียี่สิบแปดร้อยค่ะ อ่าอากระจัง
แค่เติมน้ำมันครบ แปดร้อย บาท ก็สามารถแลกซื้อตุ๊กตาก็จิแฟมิลี่สุดแสนจะน่ารักได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือเล่นผ่านแอปฮักก็จิ เพียงสะสมก็จิแฟมิลี่แบบเดียวกันครบ สาม ตัว ก็มีสิทธิ์แลกซื้อได้เหมือนกันนะ แลกซื้อวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
พอเดินเข้ามาในห้องอาหารนะครับ มีห้องอาหาร Babble on Rum นะครับ อันนี้เนี่ยก็ ทางสถาปนิกทางคุณดุ๊กก็ได้ inspiration มาจาก เหเรือนะครับ เรือพระราชพิธีนะครับ ถ้าดูบรรยากาศข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นพาย แล้วก็จะมี เรียกว่า กาบเรือใช่ไหมครับที่ที่เขาร้องกันนะครับ chanting ของตรงนี้ รวมถึงกับภาพของเรือนะครับ ซึ่งก็จะเป็น inspiration อยู่ในในห้องอาหารนี้นะครับ ในการตกแต่งภายในก็จะเห็นว่ามี ของวัสดุต่างๆ ที่เหมือนกับ โบราณเมื่อก่อนเวลาเขาขนของมาทางเรือ แล้วก็มาทำ trading นะครับกับทางประเทศไทยเนี่ยก็จะมีไหมีของเก่าๆต่างๆนะครับที่ที่เราได้ไปเจอแล้วก็เอามาใช้ตกแต่งในพื้นที่ตรงนี้นะครับ มี แก้วมีไหมีอะไรต่างๆ ที่ดูเหมือนกับเป็นของโบราณนะครับแต่อาหารที่ที่เราจะเสิร์ฟก็มีอาหารไทยแล้วก็อาหาร ทาง Western นะครับแล้วก็อาจจะมีฟิวชั่นด้วยนะครับ เชฟของเราเป็นคนไทยนะครับแต่ก็จะมี inspiration มาจากทั่วโลกที่จะมาเสิร์ฟตรงนี้และมีของพิเศษอยู่เรื่อยๆนะครับที่จะเปลี่ยนเมนูอัปเดตเมนู รวมถึงค็อกเทลของเราก็มีเยอะนะครับกาแฟแล้วก็ชานะครับที่ไฮไลท์ก็จะมี Silver Needle Tea นะครับ ซึ่งได้ inspiration มาจาก บริษัทที่จะมา manage โรงแรมนี้ให้กับเรานะครับ ชื่อ Silver Needle Hospitality นะครับอันนี้ก็ manage โรงแรม ในทวีปเอเชียนี้นะครับ แล้วก็มีจุดเด่นในการที่จะดูแล boutique hotel ครับ
ผู้ชมครับ ได้ชม วี ที อาร์ ในช่วงของ Visit นะฮะเป็น Babble and Rum Restaurant นะฮะเป็นห้องอาหารของโรงแรมลีว่าเซย่าที่ถนนพระอาทิตย์นะฮะเดี๋ยวไปฟังกันต่อว่ามุมมองของอาจารย์ศรีชัยกับอาจารย์ไพศาลนั้นท่านคิดเป็นยังไงบ้าง ผมขอไปอาจารย์ศรีชัยก่อนแล้วกันเชิญเลยครับอาจารย์
ผมชอบนะครับ เพราะว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ
สิ่งอันหนึ่งที่ทำให้กรีนนี่มันไม่หลุดมากคือสี
ใช่ใช่ใช่
สีนะครับมันจะทำให้ทุกอย่างเหมือนกันหมด
อืม
แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะครับ
ฮะ
มันเป็นเรื่องของถ้าผมใช้คำคำ mix and match
อ่าฮะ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 
นะครับ อ่ะอย่างอย่างโคมไฟเนี่ยนะครับเราสังเกตว่าถ้าเป็นยุคนั้นจริงๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียดมากนะครับแต่เขาก็เป็นใหม่
ครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันก็มีโค้งมีเว้าซึ่งดูไปกลืนๆเพราะนั้นเนี่ย
ฮะ อ่าให้มัน
ดีไซเนอร์เนี่ยครับบางครั้งเนี่ยวิธีการดีไซน์มันไม่จำเป็นไอ้คำว่าย้อนยุคไปมันไม่ได้หมายความว่าจะย้อนไปทุกอย่าง
ใช่ใช่แล้ว
นะฮะคือคือมันเขาเรียกว่า creative thinking นะครับ
ฮะฮะฮะ
คืออย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยเราต้องแสดงความเป็นไทยนะสมมตินะครับ
ฮะฮะ
แต่ไอ้ความเป็นไทยเนี่ยมันตีความหมายได้สองสองโจทย์
อืมครับ
โจทย์หนึ่งคือเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่า
มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้
ถูกต้องครับ
กับอีกคนหนึ่งคือ คิดใหม่แต่ดูปุ๊บอ้าวนี่มันไทยนี่
ฮะ อ่าใช่
เพราะฉะนั้น ตอนนี้กำลังมันมีสองความคิดนะครับที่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 ต่อสู้กันอยู่เพราะแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าสถาปัตยกรรมไทยหรือ
ฮะ ครับ
European style มันไม่ได้หมายความว่าต้องย้อนยุคกลับไปอย่างผมชอบพูดว่าการความเป็นไทยไม่ได้หมายความว่าเราจะย้อนกลับไปนุ่งโจงกระเบนเคี้ยวหมากลากเกวียนไม่ใช่
อืม ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะครับโลกมันมีการพัฒนาแต่พัฒนาโดยที่เรารู้รากเหง้ามีพื้นฐาน
ถูกต้องครับ อือฮึ
เรามันจะไม่หลุด
ใช่แล้ว
มันจะไม่แปลกแยก
ถูกต้อง
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับซึ่งซึ่งงานชิ้นนี้ผมผมชื่นชมนะและผมก็ชอบผมอยากให้ดีไซเนอร์หรือครีเอทีฟทุกท่านเนี่ย
ฮะฮะฮะ ครับ ครับ
คิดในประเด็นนี้
อืม
เราในเมื่อเรามีพื้นฐานความรู้อยู่แล้วถ
ถูกต้องคูรับ
กนะครับเช่นยกตัวอย่างอีกอันก็ได้บางทีเอารูปเจดีย์ไปไว้ใน ในในในโรงแรมอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เอาเจดีย์ไปสร้างในโรงแรมน่ะมันจะผิดในเรื่องของขนบธรรมเนียมถูกไหมครับไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมีรากเหง้า
ฮะฮะ ฮะ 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 ครับ
ถ้าไม่มีแล้วเราทำไม่ได้นะครับมันจะหลุดไปหมดทำลายโดยไม่รู้ตัว
อืมอืม ฮะใช่ครับ
ครับ
อาจารย์ไพศาลเชิญเลยครับ
ครับ ก็ในส่วนของ ห้องอาหารเราจะเห็นว่ามีการดึงสไตล์วิกตอเรียนที่เป็นเบาะเก้าอี้สักดุมมาใช้
อ่าใช่
นะฮะ แล้วก็มีการทำให้มัน contrast ร่วมสมัยด้วยการนำโคมไฟซึ่งเป็นอลูมิเนียม
อืม ฮะ
แวววับเนี่ยนะซึ่งเป็นตัวแทนของงานสมัยใหม่เนี่ย
อืมฮึ ครับ
เข้าไปร่วมอยู่ในยุคสมัยเก่าๆ
อืมฮึ
แต่ดีไซเนอร์เนี่ยมีการศึกษาแล้วว่าบรรยากาศเนี่ยติดแม่น้ำเขาดึงเรื่องของ
ครับ
river เข้ามาเพื่อให้สอดคล้องกับหัวข้อ
อ่า ใช่ใช่ใช่
รีว่าเซยะรีว่าน่าจะมาจาก river
ฮะ ครับใช่ครับ
นะครับน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศส
อืมฮึ
ที่เราจะเห็นภาพ inkjet เนี่ย
ครับ
เป็นยุคตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
อ่าใช่
นะเป็นการ เฮพายเรืออยู่ในแม่น้ำแต่เป็นรูปสมัยอดีตนะฮะ
ใช่ครับ ฮะฮะ
ทีนี้ผมสังเกตเห็นว่ามีตัวหนังสืออยู่บนหมอน
ถูกต้อง
แล้วก็อยู่ที่บางม่านรางม่านทั้งหมด
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมเมื่อกี้เห็นแวบๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นกาบโคงก่อน
ถูกต้องเลยครับ
น่าจะเกี่ยวข้องกับการเห่เรือ
ถูกต้องครับ
เพราะอยู่ริมแม่น้ำ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็เป็นเรื่องของรัชกาลที่สี่เป็นเรื่องของแวดล้อมที่เป็นไทยๆประเพณีเราเป็นอย่างนี้รากเหง้าเราเป็นอย่างที่อาจารย์สินใจว่ามันคือตรงนี้
ฮะ อ่า ฮะ
ถ้าฝรั่งมาเห็นเนี่ยเขาก็ต้องสงสัยว่านี่คืออะไร
อือฮึ
พนักงานก็สามารถเล่าให้ฟังได้ว่าอันนี้คือกาบซึ่งเป็นวัฒนธรรมของเรา
ใช่แล้ว
นะฮะเป็นการสัมผัสโครงกรแบบของบ้านเราอย่างนี้ถ้าเขาสนใจที่จะแปลหรือจะถ่ายรูปไปมันเป็นอะไรที่มันสุดยอดอะฮะ
อืมฮึฮึฮึ ฮะ อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับตัวนี้ดีไซเนอร์เก่งมากครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วไปพบกับช่วงของคลินิกบ้านแสนรักกับคำถามทุกคำถามที่คุณผู้ชมให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักของเรานะฮะโทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้แหละครับนะฮะเดี๋ยวพักสักครู่แล้วไปพบ ช่วงคำถามตอบ
ไฮฟอร์ดีเซลแปดร้อยครับ เอาก็จิ
อียี่สิบแปดร้อยค่ะ อ่าอากาจัง
แค่เติมน้ำมันครบ แปดร้อย บาท ก็สามารถแลกซื้อตุ๊กตาก็จิแฟมิลี่สุดแสนจะน่ารักได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือเล่นผ่านแอปฮักก็จิเพียงสะสมก็จิแฟมิลี่แบบเดียวกันครบ สาม ตัว ก็มีสิทธิ์แลกซื้อได้เหมือนกันนะ แลกซื้อวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข
หลุบพญารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณ บ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข
กลับสู่รายการบ้านแสนรักในช่วงคลินิกบ้านแสนรักทุกคำถามมีคำตอบจากรายการบ้านแสนรักของเราแล้วก็โทรมาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้แหละครับเราไม่เคยทอดทิ้ง คำถามท่านแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติที่คุณผู้ชม ให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักของเราแล้วก็ซิปสักนิดหนึ่ง ใช้มือถือถ่ายรูปส่งมาด้วยก็ดีฮะครับนะฮะโอเคฮะ คำถามแรกผมไม่เสียเวลาเลยผมเป็นคำถามแรกจากคุณสุวัฒนาจากกรุงเทพนี่เองแหละครับ ถามมาว่าหลังคาปูกระเบื้องแบบไทยนะครับอยากทราบว่าจะใช้ไม้สนเนี่ยปูแทนกระเบื้องจะได้หรือไม่ครับอาจารย์ไพศาลช่วยหน่อย
อืมกระเบื้องไทยถ้า
ฮะ
ถ้าเข้าใจไม่ผิดจะเป็นพวกกระเบื้องว่าวหรือเปล่าหรือเป็นกระเบื้องเซรามิกเลยนะฮะ
ผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นกระเบื้องว่าว
ครับ
นะ
ทีนี้ถ้าจะใช้ไม้สนเนี่ย
ครับ
ผมเห็นโฆษณาอยู่พักหนึ่งนะฮะที่จะมาทำไม้หลังคานี้ได้เนี่ยเขาเรียกว่าไม้สนซีด้า
ครับ อืมใช่แล้ว
แต่ว่าเป็นไม้สนประเภทที่ไม่ผุไม่กลัวความชื้น
อ่าใช่
นะเพราะเขา เป็นไม้ที่เขาคัดพันธุ์ขึ้นมาที่เอาไว้ใช้ทำไอ้พวกนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ทำบ้านเหล่านี้นะครับ
อืม ครับ
ที่ต้องลองไปติดต่อบริษัทลอง search ไปในเน็ตพวกรับสร้างบ้านที่เป็น log home
อะฮะๆอืมๆๆ
นะครับก็จะได้ไม้เหล่านี้เข้ามาใช้งานด้วย นะครับเขาจะขายโดยเฉพาะเลย
ๆๆ ครับๆ
log home นะฮะ
ครับ
ครับ
ๆ ๆ โอเคครับ คุณสุวัฒนาคงได้คำตอบแล้วนะครับ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณนันทวรรณนะจากลพบุรีครับ คุณนันทวรรณถามมาว่า มีคอนโดอยู่ที่ชั้น สิบเก้า หน้าต่างเป็นขอบอลูมิเนียม เวลาฝนตกน้ำจะสาดเข้าไปในห้อง ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าฝ้าเกิดบวมขึ้นมา เคยให้ช่างมาใส่ซิลิโคน และก็เทปูนดาดฟ้าแต่ไม่หายนะฮะ อยากทราบว่าจะมีวิธีการแก้ไขได้อย่างไร อาจารย์สิงห์ชัยฮะ ช่วยหน่อย
ครับมันเป็นสองอย่างนะครับอันนี้คืออย่างที่หนึ่งคือแสดงว่าห้องมันมีดาดฟ้า
ฮะครับ ถูกต้องครับ
ถ้าดาดฟ้าตรงนี้เนี่ยอย่าไปเทปูนเพิ่มครับเพราะอาคารหลังนี้
ฮะ มันจะหนัก
ห้ามันจะมันน่าจะมีปัญหาด้วย
อืม อืม
ก็ใช้ membrane เดี๋ยวนี้วัสดุการความความการการซึมเนี่ยเยอะเลย
ใช่ครับ
นะให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำ
ครับ
ส่วนซึมขอบอลูมิเนียมเนี่ยนะครับจริงซิลิโคนช่วยได้
ครับ
แต่มันจะต้องซีลทุกปี
ถูกต้อง
เพราะมันจะมีการให้ตัวของเขานะครับเพราะนั้นเนี่ยดีที่สุดนะอาจจะทำมีดีไซน์มีการศาสตร์เพิ่มเติมอะไรได้ไหม
อือฮึ ฮะๆครับ
นะครับนั่นคือจะถาวร
ครับ
นะครับก็ขอแนะนำตามนี้นะครับ
ฮะ โอเคครับ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณคมคายฮะ มาจากหนองคายนี่เองฮะ คุณคมคายถามมาว่า ฝ้าหลังคาบ้านเดิมเนี่ยเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบ เนื่องจากร้อนจัด อยากจะเปลี่ยนใหม่โดยใส่ใยกันความร้อน แล้วเอาฝ้าเดิมออก หรือว่าใช้อยู่เหมือนเดิมแหละฮะ แต่ใส่ใยกันความร้อนเข้าไป อยากทราบว่าแบบไหนจะดีกว่ากัน อาจารย์ไพศาลฮะ
ถ้าอยากประหยัดเงินเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนแผ่นฝ้าครับแผ่นฝ้าใช้ได้ก็ไปซื้อฉนวนใยแก้วของตาช้างที่เรียกว่า
ครับ ฮะ อืม
Stay Cool มีตั้งแต่สามนิ้วจนถึงแปดนิ้วตอนนี้นะถึงยี่สิบเซนเลย
อ๋อ อาใช่ ใช่ ใช่
ผมว่าซื้อสามนิ้วก็พอละ
ฮะๆๆ
นะฮะม้วนหนึ่งขนาดสี่สิบห้าเซน
อืม
คูณสี่เมตร
ครับ
โทษทีฮะหกสิบเซนคูณสี่เมตรกว่าม้วนหนึ่ง
อาหกสิบ ครับ
ตกก็ไม่กี่ร้อยบาท
อื
นะถ้าเรียกช่างมาติดตั้งเขาคิดตารางเมตรละสิบบาทเอง
ม อ๋อครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือท่านจะต้องเจาะช่องฝ้าเนี่ยให้เป็นช่อง service
อาใช่
สำหรับช่องขึ้นไปแล้วก็สามารถปิดได้โดยทำขอบใช้คิ้วอลูมิเนียมเนี่ยช่วยได้แล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปปู
ๆอา ใช่ๆๆ อ
ฉนวนใยแก้วเนี่ยนะฮะคำนวณพื้นที่กี่ตารางเมตรและปรึกษาพนักงานขายที่นั่นก็ได้ว่าควรจะใช้กี่ม้วน
ืม ครับ อา อาใช่
นะครับ
ๆ ๆ ๆ โอเคครับ ต่อไปเป็นคำ คำถามจากคุณวารีนะครับ คุณวารีจากจันทบุรีนี่เองแหละครับ ถามมาว่าได้ทำการเทพื้นตรงโรงรถนะฮะ อยากทราบว่าควรจะเลือกเป็นกระเบื้องชนิดใด และจะมีราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะ อาจารย์สิงห์ชัยฮะ
ครับ
ครับ
อันดับแรกเลยผมขอแนะนำอย่าใช้เป็นกระเบื้องที่มีสีเรียบนะครับสีขาวสีอ่อนๆห้ามเลยนะครับเพราะว่ารถยังไงก็แล้วแต่มันจะติดดินนะฮะติดโคลนเข้าไป
อืม ครับ ครับ ฮะๆฮะใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นควรจะเป็นผนังที่จะเป็นกระเบื้องที่ขรุขระหน่อย
เป็นพื้น อ่า
มี texture นิดนึงพอมีเม็ดทรายอะไรมันก็จะดูไม่รู้ว่าสกปรก
ครับ อา
นะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าไอ้กระเบื้องบ้านเราถูกแล้วนะครับ
อ่า ครับ
ยิ่งภายนอกอย่างเงี้ยควรกระเบื้องที่เป็น texture ผมว่าตารางเมตรขนาดนี้สองร้อยกว่าบาทก็มีนะครับถูกๆเลย
ครับ ครับ
อย่าเป็นเอาชิ้นใหญ่นะครับอย่าเป็นชิ้นใหญ่ขอให้เป็นชิ้นเป็นโมเสกจะดีกว่าเพราะน้ำหนักรถมันเคลื่อนตัวบ่อยๆอาจจะแตกร้าวได้
ฮะ ครับ ครับ ครับ
เพราะแต่ผืนใหญ่ปุ๊บมันแตกปุ๊บมันทราบเลยมันรู้เลย
ครับฮะฮะ
นะครับแล้วก็แผ่นเล็กแล้วก็ texture ขอให้เป็นหยาบๆนะครับอย่าเป็นสีขาวสีครีมโดยเด็ดขาด
ครับ ฮะฮะครับ
ครับ
ครับ คุณผู้ชมฮะ เวลาไปเร็วมากเลย เวลาชมรายการบ้านแสนรักของเรานะฮะ เอ่อ คงต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของผมของผมทั้งสองท่านฮะ ทั้งอาจารย์ไพศาลตั้งวณิชและอาจารย์ศรีชัยทุ่งทองนะครับ ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยนะฮะ ก็คือผู้สนับสนุนรายการบ้านแสนรักของเรานะครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ก่อนจากกันวันนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ เรามีภาระร่วมกันสร้างสังคมแสนรักเพื่อบ้านแสนรักของเราฮะ แล้วก็แน่นอนครับรายการบ้านแสนรักพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่เวลาเดียวกันนี้แหละฮะ แล้วสำหรับวันนี้ ผม พร้อมกับอาจารย์สิงห์ชัยทุ่งทองและอาจารย์ไพศาลตั้งคาวนิชคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่ครับ สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ